สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 26 เมษายน 2563 พาทุกท่านมาดู บรรยากาศ ท้องทุ่งนา ดินแดนที่มีชื่อเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ นะครับ ครอบคลุมพื้นที่สุรินทร์ ร้อยเอ็ดยโสธรมหาสารคาม นะครับ เป็นพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิ ที่โด่งดังนะครับเพราะว่ามีข้าวที่ หอมนุ่มอร่อยนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงของการ ไถเพื่อ ปรับหน้าดินนะครับให้หญ้าตายนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างแล้ง สภาพ จริงๆณตอนนี้ พื้นที่โซนนี้จะไม่มีระบบชลประทานนะครับ ก็ อาศัยฟ้าฝนตามธรรมชาติ ชาวนาอย่างเราก็ ทำนาเพื่อรอฟ้าฝนอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีระบบชลประทาน อากาศ ก็ช่วงเช้า ไม่ร้อนเท่าไหร่ลมพัดเย็นสบาย วันนี้มาดูนา ของข้าพเจ้าเองนะครับ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ติดฝั่งร้อยเอ็ดเขตอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ให้มาดูบรรยากาศวันนี้ ถนน สอง อะไรวะ204หรือ214เป็นเส้นทางหลวงแผ่นดิน นะครับ ด้านซ้ายมือไป อำเภอท่าตูมนะครับด้านขวามือไปอำเภอเกษตรวิสัย จุดตรงนี้เป็นจุด ของเขตหมู่บ้านโคกปูนอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ตำบลพรหมเทพด้วยนะครับ อยากสะท้อนให้เห็นความเป็นจริงของวิถีชีวิตของชาวนา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติแล้วก็ ทำนาปลูกข้าวเลี้ยงคนมากมายนะครับ แต่ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรชาวนาก็ไม่ใช่จะดีไม่ได้ดีเลยก็ว่าได้ ยังคงทำแล้วก็มีภาระหนี้สินมี ความทุกข์ยากลำบากของการใช้ชีวิตเลี้ยงครอบครัว ก็ฝาก ผู้มีอำนาจหรือคนกำหนดนโยบาย ให้ช่วยหาวิธีในการออกนโยบายหรือบริหารจัดการราชการแผ่นดินให้ ประชาชน คนทำนา ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าการทำนาเนี่ย เป็นอาชีพที่ต้องอดทน นะครับ จากประสบการณ์ของกระผมซึ่งเป็นลูกชาวนา ตั้งแต่เกิดนะครับ มีบรรพบุรุษเป็นชาวนานะครับ ตัวผมเองก็ได้รับมรดกเป็นที่นาก็ ทำนา ต่อ สืบต่อบรรพบุรุษเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง นะครับ เนี่ยครับ ก็เดี๋ยวสักรอฟ้าฝนก่อน ถ้าฝนตก ให้ดินมีความชุ่มชื้นก็จะ มา ข้าวเปลือกเพื่อเป็นข้าวพันธุ์ในการทำนาต่อไปนะครับ ก็รอ ฟ้าฝนก่อน อย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆของวิถีเกษตรกร นู่นฝั่งนั้นนะครับ เนี่ยรถ มีรถ แทรกเตอร์ของ ญาติพี่น้องชาวบ้านในละแวกนี้ครับ มาไถนา ไถดิน ปรับหน้าดินเพื่อ รอฟ้าฝนเป็นใจก็จะได้หว่านข้าว หว่านต้นกล้า หว่านข้าวเปลือกเพื่อ ให้มันเจริญเติบโตต่อไปเนี่ยครับ สภาพดินนะครับ ก็เป็นดินที่ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพดิน เป็นดิน ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นคันนานะครับ ให้ดูสำหรับ บางท่านที่ไม่รู้จัก ท้องทุ่งนาหรือไม่รู้ว่า ทุ่งนาเป็นยังไงเขาทำนายังไงก็ สามารถเข้ามาติดตามแล้วก็ดูได้จาก วิดีโอในช่องของผมนะครับ ชื่อสวัสดีวีสไตล์นะครับ ก็ มาดูได้ หรือ ถ้าท่านใดสนใจหรือชอบคลิปก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ ก็จะมีวิดีโอ หลากหลายเรื่องราวให้ ท่านได้ติดตามชมนะครับ ส่วนวิดีโอคลิปนี้เป็น ของบรรยากาศ ลูกทุ่งลูกทุ่งชาวนาชาวนา ก็จะอัปเดตเรื่อยๆ เดี๋ยววันไหนมาหว่านข้าวก็จะอัปเดตเป็นไฟล์วิดีโอให้ดูด้วยนะครับ วันนั้นก็จะ มาหว่านข้าวกัน แล้วก็มีรถไถมาปรับหน้าดิน แล้วก็ ไถกลบ ข้าวเปลือกที่หว่านไปก็ถ้าฟ้าฝนมามีความชุ่มชื้นต้นข้าวก็จะเจริญงอกงามต่อไป ต้อง ภาวนาว่าให้ ฝนฟ้าปีนี้ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ไม่แห้งแล้งแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ เรามีโอกาสที่จะได้รับผลผลิตเป็นข้าวเปลือกที่ดี นะครับ อยากสะท้อนจาก ปากจากเสียงของประชาชนอย่างเราว่าอยากให้มี นโยบายในส่วนของ ระบบชลประทานหรือทำยังไงก็ได้ให้ ชาวนาอย่างเรามีโอกาสได้เข้าถึงระบบชลประทานคือมีน้ำใช้ตลอด เพราะว่าปัจจัย หลักที่สำคัญของชาวนาคือน้ำนะครับ ถ้ามีน้ำก็มีโอกาสที่จะ ทำนาได้ดี แล้วก็ได้ผลผลิตที่สูงนะครับ ส่วนเรื่องการ เขาเรียกว่าอะไร การแทรกแซงหรือการ ให้เงินอุดหนุนด้วยนโยบายด้วยวิธีการด้วยศัพท์ทางคำพูดหรือราชการอะไรก็แล้วแต่เพื่อมา อุดหนุนเกษตรกรก็ตรงนั้นก็เป็นอีกนโยบายที่ก็อยากให้ทางภาครัฐหรือผู้มีอำนาจ นะครับ ส่วนเรื่องราคาก็คงจะเป็นไปตาม กลไกตลาดนะครับ ไปตามอุปสงค์อุปทานของระบบเศรษฐศาสตร์หรือระบบเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับ เราไม่สามารถแทรกแซงได้ นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ถ่ายเยอะนิดหนึ่งนะครับ ให้มาดูบรรยากาศท้องทุ่งนาในสภาพความเป็นจริงของ เกษตรกรนะครับ ไม่ได้สวยหรูนะครับ ไม่ใช่ว่า จะสบายนะครับ ก็ต้อง สู้อดทนแล้วก็ ทำอย่างนี้ครับ นี่คือวิถีของเกษตรกรไทย นี่คือถนนที่ว่านี้ครับ เป็นถนนทางหลวงแผ่นดินนะครับ ทางนี้ก็ไปอำเภอเกษตรวิสัยน่าจะประมาณ20กว่าโลนะครับ ทางนี้ไป เชื่อมไปบ้านโคกปูนแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอำเภอท่าตูม จอมพระสุรินทร์เลี้ยวขวาไปอำเภอชุมพลบุรีนะครับ นี่ให้ดู โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ